เปิดร้านบิงซูง่ายๆ ใช้งบเพียงแค่หลักหมื่น กับเครื่องทำบิงซู SM-125 กำลังการผลิต 125 กิโลต่อ 24 ชั่วโมง กำลังไฟ 660 วัตต์ ตัวเครื่องสแตนเลส น้ำหนักแค่ 26 กิโล สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก เริ่มจากประกอบถาดรองน้ำ ใส่ที่ประคองจ่าย และเทน้ำลงไปนะคะ จากนั้นกดปุ่มคลีนเพื่อทำความสะอาดลูกกลิ้งก่อนการใช้งาน สักพักปิดปุ่มคลีน แล้วนำเอาถาดรองน้ำออกนะคะ เทน้ำที่เราทำความสะอาดทิ้ง และประกอบถาดรองน้ำกลับเข้าไปนะคะ ปิดฝา เพียงเท่านี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมน้ำบิงซูกันแล้วก็เอามาใส่ในโหลนี้นะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะมาผสมผงบิงซูกันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใช้ผงบิงซูจากสูตรของทางร้านเรานะคะ วันนี้เราจะใช้รสฮอกไกโดค่ะ เดี๋ยวมาผสมกันเลยค่ะ ผงบิงซู1ถุงนะคะ ใส่น้ำเปล่าเข้าไป 3 ลิตรนะคะ หลังจากนั้นให้เทผงบิงซูผสมกับน้ำเปล่าเลยค่ะ หลังจากที่เราตีผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปเทลงในโถค่ะ ไปกันเลย เตรียมน้ำบิงซูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่โถบิงซูกันค่ะ เสร็จแล้วให้เราคว่ำโถ และสวมเข้าไปลงเครื่องนะคะ จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่อง กดค้างไว้ 3 วินาทีนะคะ ปุ่มลูกศรขึ้นลงจะเป็นปุ่มปรับระดับลูกกลิ้ง โดยเราจะเริ่มจากระดับที่ต่ำก่อน และค่อยปรับระดับเพิ่มขึ้น เพื่อให้ balance กับความเย็น ค่อยๆกดเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะคะ และเราก็จะได้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้นะคะ มันว้าวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างเครื่องกันนะคะ ขั้นแรกถอดอุปกรณ์ตัวเครื่องออกและเทน้ำบิงซูในถาดรองน้ำทิ้ง ประกอบถาดรองน้ำกลับเข้าไปและเติมน้ำเปล่า จากนั้นกดปุ่มคลีนเพื่อล้างลูกกลิ้ง ใช้ผ้าชามัวชุบน้ำและเช็ดทำความสะอาดลูกกลิ้งนะคะ ถ้าลูกกลิ้งหยุดหมุนให้กดปุ่มคลีนอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วให้กดปุ่มคลีนและถอดอุปกรณ์ออกให้หมดเพื่อทำการเช็ดตามซอกต่างๆนะคะ ทำความสะอาดตัวเครื่องเสร็จแล้วนำอุปกรณ์ไปล้างได้เลยค่ะ สนใจสั่งซื้อเครื่องบิงซูรุ่น SM-125 ราคา 17,500 บาท รับประกัน 1 ปี ส่งฟรี พร้อมของแถม สนใจสั่งซื้อติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย